สวัสดีค่ะ นี่คือเกือบจะแกะ วันนี้เราอยู่กับน้องๆของเล่นที่เราเพิ่งได้มาจากทริปเซี่ยงไฮ้และท้ายคลิปเรามีของฝากมาแจกด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแกะด้วยนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้ไปปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยกระเป๋าตังค์ไปกับน้องๆของเล่นค่ะ และเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยต้องไปถึงเซี่ยงไฮ้นั่นก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยอยากไปดูให้เห็นกับตาค่ะทุกคนว่ายานแม่หรือว่า Motherland แห่งวงการของเล่นเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะ ก็บอกได้คำเดียวนะคะว่ายิ่งใหญ่มากทุกคนทุกถนนนะคะ ทุกตรอกซอกซอยเนี่ยจะต้องมีร้านขายของเล่นอยู่อย่างน้อย1ร้านเลยค่ะ โดยเฉพาะถนนหนานจิงนะทุกคนที่เกิดมาเพื่อเอาใจสายช็อปเลยค่ะ เพราะถนนเส้นนี้เนี่ยมันยาวกว่า 5 กิโลเมตรเลยนะ และถนนทั้งสายเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยร้านค้าขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายรองเท้า ขายของแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็มีของกินและที่สำคัญคือมีร้านของเล่นอยู่เยอะมากๆเลยค่ะ และหนึ่งในจุดเช็คอินที่เชื่อว่าคนชอบของเล่นต้องแวะให้ได้สักครั้งหนึ่งนั่นก็คือ Popmart สาขาหนานจิงค่ะทุกคนคือใหญ่มาก และพอเราไปถึงนะคะ เราก็จะเจอกับน้องสกาวแพนด้าตัวใหญ่ยักษ์ยืนต้อนรับอยู่ค่ะ สมมง character ขายดีของ Popmart จริงๆค่ะ แถมพอเดินเข้าไปในร้านนะคะ เรายังเจอโซนส่วนตัวของน้องสกาวแพนด้าอีกอะทุกคนเรียกได้ว่าตัวแม่ตัวมารดาสุดๆเลยนะคะ เราก็จะเจอหลายคอลเลกชันของน้องเขาเลยค่ะ มันมีทั้งความเท่ ความละมุน ความหวานเรียกได้ว่าครบเครื่องสุดๆเลยค่ะ โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนส่วนตัวของน้องดีมูค่ะ น้องเขาเนี่ยก็มีแบบโซนเฉพาะของตัวเองนะแล้วก็มีตัว rare หลายตัวที่ขายเฉพาะที่เซี่ยงไฮ้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้องลาบูบู แล้วก็น้องมอลลี่ด้วยค่ะ พอเราขึ้นไปที่ชั้น 2 นะคะ ทุกคนเราจะเจอกับ character ขวัญใจช่อง Sheep and Friends อย่างน้องฮิโรโนะค่ะ ซึ่งสำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าฮิโรโนะเนี่ยน่าจะขายดีที่จีนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคอ1คอ2เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะทุกคน แล้วก็ตัว rare ตัวใหญ่ต่างๆเนี่ยไม่มีเลยค่ะ เกลี้ยง shelf เลยนะคะ แต่คอที่อาจจะยังจุ่มอยู่ได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นพวกคอ3คอ4เคสโทรศัพท์สายชาร์จกระเป๋าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกภาพปริ้นด้วยนะทุกคนแต่ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ชั้นนี้นะทุกคนยังเป็นชั้นที่มีให้ตัก Pop Bean ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมี character อื่นๆอีกเยอะมากเลย รวมถึง character ที่ไป collab กับดิสนีย์ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดถุงที่เราได้จาก Popmart กันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนของที่เราได้มาจาก Popmart นะคะ
ชิ้นแรกก็จะเป็นน้องดีมูนะคะ ตามมาติดๆกับของ rare ชิ้นเดียวจาก Popmart นะคะ และชิ้นสุดท้ายก็คือเจ้าแก้วฮิโรโนะนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่แต่ละตัวกันบ้างนะทุกคนน้องดีมูตัวนี้นะคะความพิเศษของ story ของน้องคนนี้นะทุกคนก็คือเราเนี่ยเปิดให้ follower ของเรานะคะช่วยกันโหวตว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนกลับบ้านดีนะคะมันมีหมวกทั้งหมด2สีทุกคนคือสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะและตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะขึ้นเครื่องและเรามีเวลาน้อยมากๆนะคะตอนนั้นคะแนนโหวตที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือน้องหัวสีชมพูนั่นเองค่ะเราก็เลยตัดสินใจเอาน้องหัวสีนี้มานะคะละมุนมากอะเราน่าจะแบบไม่กล้าแกะน้องแน่ๆเลยทุกคนพอน้องแบบ ดูแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมากเลยนะคะกล่องที่2นะอันนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นงาน rare ชิ้นเดียวที่เราได้มาจาก Popmart นะคะเพราะว่าขายเฉพาะที่ Popmart เซี่ยงไฮ้เท่านั้นก็จะเป็นเข็มกลัดของน้องมอลลี่ค่ะซึ่งกล่องนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด9ตัวค่ะทุกคนซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะอยู่ใน character ที่เป็นสถานที่สำคัญของเซี่ยงไฮ้หมดเลยนะคะรวมถึงวัฒนธรรมที่เป็นของทางจีนนะเช่นแบบมีพัดมีพินมีอะไรแบบนี้นะคะเรียกว่า rare ที่สุดและชิ้นสุดท้ายนะคะที่เราได้มาจาก Popmart ก็คือชิ้นนี้ค่ะเราคิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นน้องมาแล้วนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยออกมานานมากแล้วแต่ว่าตอนนี้หาซื้อยากมากนะคะ pre ก็ราคาค่อนข้างสูงค่ะนั่นก็คือแก้วของน้องฮิโรโนะนั่นเองทุกคนทุกคนดูหน้าน้องนี่มันงุยมากอะแก้วอันนี้นะคะก็ออกมาพร้อมกับน้องคอลเลกชันที่2เนาะซึ่งก็เป็นแก้วน้องฮิโรโนะที่แบบใครจะไปกล้าใช้อะทุกคนเราก็เก็บมาไว้ตั้งโชว์นะคะทุกคนกล่องนี้ค่ะและนี่นะคะก็คือผลประกอบการทั้งหมดของ Popmart ค่ะเราไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะแต่เรายังอยู่ที่ถนนเส้นเดิมนะคะแต่เปลี่ยนร้านและกับร้าน Top Toy ค่ะ ร้าน Top Toy นะคะก็เป็นร้านขายของเล่นแบบประเภทแบบ multi-brand อ่ะก็จะมีของเล่นหลายแบรนด์ในร้านเลยนะทุกคนทั้งน้องฟาย่านะคะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงของร้านนั้นเลยค่ะเพราะน้องเนี่ยมาแรงมากๆจริงๆตอนนี้แล้วก็มีงานของค่าย Finding Unicorn ด้วยนะคะมีหลาย character เลยแล้วก็ยังมีน้อง Lucky Emma ที่เราเพิ่งรู้ว่าที่จีนเนี่ยน้องเขาดังมากๆเลยทุกคนมีหลายคอลเลกชันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูถุงที่เราได้มาจาก Top Toy กันดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะถุงจาก Top Toy นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ทุกคนเป็นของแถมนะคะเขาแถมมาให้เราเขาแถมเก่งมากอะทุกคนร้านนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราซื้อจริงๆเนี่ยคือน้องคนนี้ค่ะ นี่
และนี่นะคะก็คือของชิ้นเดียวที่เราได้มาจาก Top Toy ค่ะแต่ว่ามันมีความหมายต่อใจเรามากๆเลยค่ะเพราะเราดีใจมากๆที่เราได้น้องเขามานะคะเป็นซีรีส์ที่ทำร่วมกับเจ้าชายน้อยค่ะทุกคนซึ่งเป็นหนังสือที่เราแบบชอบมากนะคะไม่รู้จะแบบบรรยายถึงความชอบต่อหนังสือเล่มนี้ยังไงแล้วนะทุกคนและความพิเศษของคอนี้ก็คือเขาเนี่ยเอาซีน iconic จากหนังสือนะคะมาทำเป็นของเล่นทั้งหมดใครอยากดูชาวแกะรีวิวเนี่ยรอเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกทีนึงนะคะแล้วก็ของแถมนะคะเรียกได้ว่าแถมหนักแถมจริงเนี่ยต้อง Top Toy เลยค่ะสิ่งที่เขาแถมมาให้นะคะก็จะเป็นตัวต่อนะอันนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นรูปร่างของอะไรนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีหน้าซองมาให้นะคะแต่กล่องนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันพรีเมียม มากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นจอยเกมอะทุกคนที่เป็นตัวต่อนะที่เราต้องต่อเองค่ะ แล้วก็แบบมีหน้าจอแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ แล้วเรานะคะก็ยังไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยจะเป็นของจุกจิกจุกจิกระหว่างทางนะคะ เราได้มาทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะทุกคน นั่นก็คือนี่นะคะ เป็นเจ้าหมูตัวนี้นะทุกคน เราคิดว่าน้องเขาเนี่ยน่าจะชื่อแบบลูลูหรือว่าลูลูนะคะ แล้วเราเนี่ยก็เห็นว่าทุกร้านเนี่ยขายเจ้าหมูตัวนี้หมดเลยค่ะ คือน่าจะเป็น character ที่ดังมากๆนะคะ ของจีน แล้วก็เขาน่ารักจริงๆอ่ะ แล้วตัวนี้ถือกล้วยด้วย อันนี้เราซื้อมาฝากหลานนะคะ นี่น่ารักมาก และอีกหนึ่งชิ้นนะคะก็คือเจ้ากล่องสุ่มนะคะทุกคนสปันบ๊อบเนี่ยถือว่าเป็นการ์ตูนที่เราชอบมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะทุกคน และอันนี้เนี่ยมันก็เป็นพวงกุญแจกล่องสุ่มนะคะ ก็จะมีทั้งหมดแบบ6 character นะคะ แล้วก็มี secret อยู่ตรงนี้ด้วย พอมันเป็นกล่องแบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาไฟทุกคนเอาไฟมือถือเนี่ยไปส่องแอบดูได้เลยนะ มันอาจจะไม่ได้เห็นว่ามันเป็นตัวอะไร แต่ว่ามันจะเห็นสีนะคะ แล้วตอนที่เราเอาไฟไปส่องเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าตัวนี้เนี่ยสีชมพูแน่ๆนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะได้เป็นน้องแพทริกนะคะ ไม่แพทริกตัวนี้ก็จะต้องเป็น secret แน่นอนนะคะ ตัวที่เราได้นั่นก็คือ secret นั่นเองค่ะ เป็น secret แพทริกนะคะ ที่เป็นแพทริกอยู่ในชุดแบบชาวร็อกนะคะ ทุกคนดูผมที่เป็น mohawk ดิเท่มากๆนะคะ มือก็เป็นกำไลแล้วก็ถือกีตาร์ด้วย แล้วเสื้อเนี่ยก็เป็นสีทองแบบนี้น่ารักมากๆ และนี่นะคะก็คือผลประกอบการทั้งหมดจากถนนหนานจิงค่ะ และเราก็จะไปกันต่อนะคะ กับอีกหนึ่งที่ที่เรามุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึงของทริปนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Farmer Bob Flagship Store นั่นเอง ซึ่ง Flagship Store ที่นี่นะคะ เป็นที่แรกและที่เดียวของลุงบ๊อบค่ะทุกคน ซึ่งก็มาในธีมที่ชื่อว่า Newborn ค่ะ ซึ่งมันจะมีความแบบใกล้ชิดธรรมชาติมากนะทุกคน เป็นการเกิดใหม่ มีมอส มีต้นหญ้า มีฟางข้าว มีก้อนเมฆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วภายในร้านนะคะ เขาก็จะเอาลุงบ๊อบเนี่ยมาตกแต่งเป็นหลายคอลเลกชันเลย ซึ่ง rare ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีลุงบ๊อบแบบตัวใหญ่บึ้มนะคะ ยืนอยู่แต่ละมุมของร้านให้เราเนี่ยได้เซลฟี่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีคาเฟ่นะคะ ให้เราแบบจิบกาแฟชนแก้วกับลุงไปหนึ่งกลุ่ม และพอเราเดินขึ้นไปที่ชั้น2นะทุกคนก็จะมีของให้เราซื้อค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นของแบบชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างโต๊ะโป๊กเกอร์ทุกคนจะขนกลับได้ยังไงนะคะ ใหญ่มากขนไม่ไหวแน่ๆนะคะ แล้วก็จะมีสโนว์บอร์ดนะคะ เป็น surf เป็นแบบร่มเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง2อย่างที่เราสามารถซื้อได้ในร้านแล้วก็ขนกลับได้นะคะ ก็มีซีรีส์ที่เป็นลุงบ๊อบที่เป็นชาวร็อกทุกคน แล้วก็ซีรีส์ที่รวมศิลปินของค่าย Finding Unicorn ค่ะ ถ้าถามว่า2คอที่ซื้อได้เนี่ย rare ไหมก็บอกได้คำเดียวค่ะทุกคนว่าไม่ rare นะคะ ซื้อได้ทั่วไปแต่เราเนี่ยไปถึงนั่นแล้วก็ต้องจุ่มกลับมาค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเปิดถุงกันดีกว่าว่าเราจะได้คอไหนมาค่ะ
นี่ทุกคนโหหนักมากนะคะ และนี่นะคะก็คือถุงของ Farmer Bob ค่ะ คือเรารู้สึกว่าถุงเขามีความแบบพรีเมียมพรีใจมากนะทุกคน มีความเป็นแบบ high end มากๆ และคอลเลคชันที่เราได้มานะทุกคนก็คือ คอนี้ค่ะ ใหญ่มาก หนักมากนะคะ
ก็มีชื่อว่า All Star Series ค่ะ ซึ่งความพิเศษของซีรีส์นี้นะคะ ก็จะเป็นการรวม character ของค่าย Finding Unicorn มาทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เช่น Farmer Bob นะคะ น้อง Rico น้องชินวูอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาในธีมของไพ่นะทุกคน แอบกระซิบว่าใครที่อยากจะฟังประวัติของศิลปินแต่ละคนเนี่ยมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะคะ และเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจซื้อคอลเลกชันที่เป็นแบบธรรมดาที่หาซื้อที่ไหนก็ได้อย่างซีรีส์นี้มานะคะ ก็เพื่อที่จะได้ไปแลกซื้อกาชาปองสุดพิเศษที่มีขายเฉพาะที่ flagship store ลุงบ๊อบเท่านั้นค่ะ กติกาในการซื้อเหรียญกาชาปองนะคะ นั่นก็คือซื้อของในร้านเนี่ยครบ 99 หยวนจะได้ 1 สิทธิ์แลกซื้อค่ะ แล้วเราก็จะต้องเพิ่มตังไปอีก 99 หยวนนะคะ ก็จะได้เหรียญมาสุ่มน้องกาชาปองกันค่ะ ทุกคนคิดว่าเราถอยมากี่จุ่มคะ
นี่ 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 คิดว่าหมดยังทุกคน แน่นอนว่ายังไม่หมดนะคะ นี่ นี่อีก นี่ ยังไม่หมดทุกคน เหลืออีกหนึ่งจุ่ม และนี่นะคะก็คือผลประกอบการที่เป็นลุงบ๊อบสุดพิเศษเป็นกาชาปองค่ะ
แล้วเราเนี่ยก็อดใจไม่ไหวนะคะ แกะไปแล้ว 1 กล่องค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ความน่ารักความเท่ของลุงให้ทุกคนดูเป็นน้ำจิ้มนะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยก็ชื่อว่า The Newborn in the Line ค่ะทุกคนก็จะมีทั้งหมด 6 character ด้วยกันนะคะ เป็นลุงทั้งหมดเลยแหละ แต่จะเป็นตัวที่เป็นคนนะทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ซึ่ง 3 ตัวนี้นะจะ rare มากๆนะคะ หายากมากๆ Secret เนี่ยมีแค่ 1% เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแก้วกาแฟ เป็นลูกโบลิ่งนะคะ แล้วก็เป็นลุงที่นอนอยู่บนกองฟางค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูความน่ารักกันดีกว่าค่ะ คือมันพรีเมียมมากอะทุกคนมันสวยมากๆนะคะ ตัวที่เราได้ตัวแรกนะคะ ที่เราแกะไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นลุงที่นอนอยู่ในกองฟางค่ะทุกคนสวยมากนะคะ มากๆมากๆมากๆนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเขียนแบบเป็นค่ายนะคะ แล้วก็ X กับ Farmer Bob นั่นเองค่ะทุกคน และใครอยากจะลุ้นว่ากล่องที่เหลือเนี่ยเราจะได้ตัวลุงที่เป็นคนไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแยกอีกทีนึงนะคะ นี่และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเกือบจะแกะทริปเซี่ยงไฮ้ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะคะจะไปเที่ยวแต่เราก็ไม่ลืมของฝากชาวแกะค่ะ แล้วเราก็มีเกมมาชวนให้ทุกคนเล่นด้วยนะ ของรางวัลก็คือเข็มกลัดน้องมอลลี่ที่มีขายเฉพาะ Pop Mart ที่เซี่ยงไฮ้เท่านั้นค่ะ กติกาง่ายมากเลย ข้อแรกก็คือให้ Subscribe ช่อง Sheep and Friends เอาไว้นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือให้ทาย gate เครื่องบินขากลับของเราค่ะ จากเซี่ยงไฮ้มากรุงเทพเนี่ยเราขึ้น gate ที่เท่าไหร่ค่ะทุกคน1ถึง100นะคะ พิมพ์มาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะประกาศผู้โชคดีในคลิปหน้านะคะสำหรับทริปเซี่ยงไฮ้นะคะ เราก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ใครที่กำลังตัดสินใจที่อยากจะไปจีนนะคะ ก็อาจจะเริ่มต้นที่เซี่ยงไฮ้ก่อนค่ะ และถ้าใครเนี่ยก็เป็นสายที่แบบชอบเก็บของเล่นเหมือนเรานะคะ ยิ่งเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าที่จีนเนี่ยมันมีหลาย character เลยนะคะ ที่ยังไม่ดังแต่ว่าน่าสนใจ มากๆเลยค่ะ ลองไปเที่ยวกันดูนะ เราว่าโอเคเลยค่ะสำหรับเซี่ยงไฮ้นะ แล้วสำหรับทริปนี้ทุกคนก็คือหมดไปเรียกได้ว่าตัวแห้งกลับมาเลยนะคะ กระเป๋าตังค์คือฟีบมากเลย แล้วก็จ่ายเองทุกบาททุกสตางค์นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ทั้งตั๋วเครื่องบินขาไปขากลับกินอยู่โรงแรมรวมถึงน้องๆที่กลับมาทั้งหมดนะคะ เราก็ซื้อด้วยเงินของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าสปอนเซอร์ท่านไหนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนเนี่ยอยากจะสนับสนุนช่องเราเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ รับรองว่าทำงานเต็มที่มากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sheep and Friends ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บาย นี่เลยทุกคน ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คืออ๋อเอาใหม่ได้ปะมันมี2หัวแขนหลุด เดี๋ยวใส่กำไลให้น้องหน่อย พวงกุญแจน่ารักมากทุกคนดูผมแบบโมฮอคอุ้ย